สาวพันงาเอ้ย
จ้า
คันไปนั่งมองกองมองแข้งต้มหอยมันเปื่อยนะสาวพันงาเอ้ย
จ้า อาใจ ผู้ใดว่า มันอายุยังเฮียง ไล่กินเสืออยู่ในป่า
สร้างว่าเนาะเจ้าเนาะ
ไม่อาย มามักแดงไล่ไปนอนไต่ตารางดาวไปนอนใน เห็นบ่เจ้า ว่ากระต่ายนั้นมีเขา ว่าเงานั้นมีขน เชิญบนบ่ให้ออก ปันว่ายุ่งยัง ไล่กินเสืออยู่ในป่าแม่นบ่เจ้าว่า
สร้างว่าเนาะเจ้าเนาะ
มวนเวลามวนบ่จ้า
เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะเเอาเด้อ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  บังเอาเด้อหมอแคนจะบังเอาเด้อจะบังเอาสาวหมอลำหมอแคนเลย
หมอกองกันไหนเรียกเอาเลยค่ะ
เรียกเอาเด้อเรียกเอาเด้อสาวหมอลำเด้อ
อายไปได้ล่ะอายไป
โอ้ยเจ้าสังวายกาดากา
ไอ้คนยัง
คนตายยัง
ไปล่ะไปจ้าจ้า
ไปใจดีจะนำสาใจกว้าง
ไปกวางแม่
จังน้ำหอมตัวเนาะแม่เฒ่าเอ้ย
ไป
เจ้าสิตื้อลือลนเป็นคนทางโลกสอนโอ้ยให้ลูกคอยอดคอยเยือนยาที่ใด
โอ้ยเว้าง่ายจนว่าเว้าง่ายจนว่าเนาะแม่เฒ่าเนาะเราเว้าบ่ยากเด้
อ่อนครับ ไปไป
ไปพังบ้านพังเมืองเพิ่นนี่ติ
อ แหม่นั่นจะได้เนี่ย
กำลังมวนกำลังมวนค่ะ
บ้านเพิ่นจังไดเมืองเพิ่นจังไดจังสิรักกว่าบ้านกว่าเมืองเพิ่นเด้อแซ่
10 ปีลำ
ลูกเอ้ย
เออแม่เฒ่าเอ้ย10ปีลำ20ปีลำจะเห็นกวางมายามมังตัวแม่เฒ่าเอ้ย
ข้าวขึ้นเราเห็นเจ้าเธอเนี่ย
เอ อจะเห็นเจ้าเทื่อเดียวตัวแน่มึงลูกมึงหลานเบิ่งแม่เฒ่าเอ้ย
อ้ย ผู้กะผู้เลี้ยงนี่แม่เด้อลูกเอ้ย
พ่อ
โอ้ย เป็นสาวแก่เลี้ยงน้อง ยังสิมั่นแม่นกว่าผัวน้อง
เป็นสาวนี่ทำเนียมให้มัน
เออ มันของ ตีนผมให้ลำเกียง ตีนสิ้นให้ลำเปียง
เป็นสาวนี่ทำเนียมคือนกเจ้า บาดไว้เป็นคนฝ่าขาวจ้าจังนกย่างคน
เออ
เอ้ย เว้าง่ายจังว่าเนาะแม่เฒ่า
เว้าง่าย
เพราะว่าได้เป็นผงแล้ว อย่ามาคอยให้ตำ
ปั้นเขาอ้อย ปั้นเขาอ้อยให้คนน้อย
แลน คันบ่แม่นยอดบ่ได้
แม่จะปั้นเขาเราให้คนเอาแลนนั่นตัว เจ้าผู้มือจิ้มสวย เจ้าผู้มือจิ้มสวยนี่ก้อยกะของตัว มาจ้างเขาขึ้นบ้านก็สิไข่ตัวเป็น มันว่า
น้องหลานเด้อ
งานแล้วสั้นสันใดมันก็คอง